บัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูงจากหลากหลายสถาบันทางการเงินนะครับ อัตราดอกเบี้ยตั้งแต่ 1.8% ไปจนถึงสูงสุดที่ 21% ต่อปีที่เป็นในรูปแบบของ Step Up จากธนาคารออมสินนะครับ ใครสนใจแคมเปญไหนนะครับ ดูรายละเอียดให้หมดให้จบคลิปเลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับออกแคมเปญส่งท้ายปีนะครับด้วยเงินฝากทองพันชั่งรับดอกเบี้ยล่วงหน้าทันทีนะครับในวันที่ฝากคือ 2% ต่อปีนะครับหรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ 2.35% ต่อปีนะครับเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของเงื่อนไขกันเปิดรับฝากตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคม 2567 หรือวันที่ลงคลิปวันนี้นะครับถึง 31 มีนาคม 2568 หรือจนกว่าธนาคารจะปิดรับการฝากนะครับสามารถที่จะไปฝากได้ที่ธนาคารธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับแคมเปญเงินฝากทองพันชั่งรับดอกเบี้ยล่วงหน้าทันที 2% ต่อปีนะครับผลิตภัณฑ์ฝาก 8 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย 2% นะครับเงื่อนไขบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและต้องเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศเปิดบัญชีนะครับเงินฝากเจ้าของคนเดียวเท่านั้นนะครับ1คนต่อ1บัญชีไม่รับเปิดบัญชีฝากร่วมฝากขั้นต่ำครั้งละ 100,000 บาทรวมฝากสูงสุดไม่เกิน100 ล้านบาทต่อรายรับฝากเฉพาะสาขาที่เจ้าของบัญชีเท่านั้นนะครับปรนะครับลูกค้าที่มีบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยทันใจนะครับและเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศทร14และเป็นบัญชีเจ้าของคนเดียวที่มีสถานะบัญชีปกตินะครับสามารถใช้สมุดเงินฝากเล่มเดิมเพื่อฝากเงินฝากทองพันชั่ง8เดือนต่อได้นะครับโดยไม่ต้องเปิดบัญชีเงินฝากเล่มใหม่นะครับสามารถรับฝากได้ตั้งแต่วันนี้นะ20 ธันวาคม 2567 ไปจนถึง 31 มีนาคม 2568 เลยทีเดียวหรือธนาคารจะแจ้งการปิดการรับฝากนั่นเองนะครับก็ลองดูนะเป็นแคมเปญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับใครสนใจนะครับลองดูนะกลับมาอีกแล้วนะครับกับแคมเปญฉลองครบรอบ 111 ปีกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 111 วันให้อัตราดอกเบี้ยแบบ Step Up สูงสุดที่ 21% นะครับสามารถที่จะไปรับบัตรคิวเพื่อจองสิทธิ์ในการเปิดบัญชีได้ที่งาน Money Expo กรุงเทพส่งท้ายปีครั้งที่ 7 นะครับในวันที่ 19 ถึง 22 ธันวาคม 2567 นะครับ ที่ฮ5ชั้น LG ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ไปได้เลยนะ ไปพบกันในงานนะครับ มีแคมเปญน่าสนใจนะครับ โดยแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 111 วัน วันที่ 1 ถึง 58 นะครับ อัตราดอกเบี้ย 1.5% วันที่ 59 ถึง 100 อัตราดอกเบี้ย 3% วันที่ 101 ถึง 111 อัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่ 21% อัตราดอกเบี้ยโดยเฉลี่ย 4% ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำ 4.7% นะครับ โดยเงื่อนไขคือถึงก่อนต่อคิวก่อนมีสิทธิ์ก่อน คิวอาจจะเต็มได้เพราะนั้นต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ รายละเอียดการจองคิวนะครับ วันที่ 19 ธันวาคม 2567 นะครับจำนวน 200 สิทธิ์นะครับสถานที่จองคิวคือประตูหน้าทางเข้าฝั่งถนนรัชดาเวลานะครับ 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา วันที่ 20 ธันวาคม 2567 นะครับจำนวนสิทธิ์ 200 สิทธิ์ประตูทางเข้าฝั่งถนนรัชดาเหมือนกันนะครับเวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา วันที่ 21 ธันวาคม 2567 200 สิทธิ์ประตูทางเข้านะครับฝั่งถนนรัชดา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 22 ธันวาคม 2567 นะครับ 200 สิทธิ์เช่นเดียวกัน ประตูทางเข้าฝั่งถนนรัชดา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาจำกัดสิทธิ์ภายในงาน 1 คนต่อ 1 สิทธิ์ตลอดทั้งงานนะครับ เงื่อนไขการเปิดบัญชีนะครับ เปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาท ฝากสูงสุดนะครับ 500,000 บาทต่อราย โดยนะครับจะเปิดบัญชีได้ทุกสาขาของธนาคาร แต่ต้องมีใบจองสิทธิ์จากงาน Money Expo กรุงเทพส่งท้ายปีครั้งที่ 7 ระยะเวลาการเปิดรับฝากนะครับตั้งแต่ 19 ธันวาคม 2567 ถึง 28 ธันวาคม 2567 นั่นเองจำนวนสิทธิ์นะครับ 1 คน 1 สิทธิ์ตลอดทั้งงานเลย แล้วก็เปิดบัญชีภายในงานรับกระปุกออมสิน GSB Love Earth ไปเลยนะครับ 1 ใบนะ เพราะนั้นใครสนใจนะครับลองดูนะ ธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับออกแคมเปญส่งท้ายปีนะครับด้วยเงินฝากประจำพิเศษ 7 เดือนนะครับให้อัตราดอกเบี้ย 2.05% ต่อปีนะครับรับอัตราดอกเบี้ยทุกเดือนนะครับตัวจริงเรื่องการฝากต้องธนาคารเกียรตินาคินภัทรเดี๋ยวเรามาดูแคมเปญนี้กันเงินฝากประจำพิเศษ 7 เดือนรับอัตราดอกเบี้ยรายเดือนทุกเดือนนะครับเริ่มต้นการฝากเพียง 100,000 บาทนะครับรับดอกเบี้ยไปเลย 2.05% ต่อปี เงื่อนไขเงินฝากประจำพิเศษ 7 เดือนอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.05% ต่อปีนะครับ 1. เป็นบัญชีเงินฝากประจำนะครับประเภทสมุดคู่ฝาก 2. เฉพาะลูกค้าประเภทบุคคลธรรมดาเท่านั้น 3. จำนวนเงินเปิดบัญชีครั้งแรกขั้นต่ำ 100,000 บาทสำหรับการฝากครั้งต่อไปจะต้องฝากจำนวนไม่น้อยกว่า 100,000 ต่อรายการนะครับและยอดเงินฝากในบัญชีสูงสุดต้องไม่เกิน 300 ล้านบาท กรณีถอนเงินก่อนครบกำหนดจะต้องถอนเต็มจำนวนของยอดเงินฝากแต่ละรายการโดยมีเงื่อนไขดังนี้ระยะเวลาการฝากไม่ถึง3เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ย ระยะเวลาการฝากตั้งแต่3เดือนขึ้นไปนับจากวันที่ฝากแต่ยังไม่ครบนะครับยังไม่ถึงวันครบกำหนดธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ทั่วไปณวันฝาก ธนาคารจ่ายดอกเบี้ยรายเดือนทั้งนี้ลูกค้าจะต้องมีบัญชีออมทรัพย์หรือบัญชีกระแสรายวันของธนาคารเพื่อรับโอนดอกเบี้ยที่เกิดขึ้น เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะทำการฝากต่อโดยอัตโนมัติให้ในระยะเวลาการฝาก6เดือนโดยได้รับอัตราดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยปกติที่ธนาคารประกาศณขณะนั้น 6 ในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขผลิตภัณฑ์หรือการให้บริการที่มีผลกระทบต่อการใช้บริการของลูกค้าธนาคารจะมีการสื่อสารหรือแจ้งข้อมูลอันเป็นสาระสำคัญ ให้ทุกท่านนะครับได้ทราบล่วงหน้าอย่างน้อยๆนะครับไม่น้อยกว่า30วันนั่นเองนะครับแคมเปญนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแคมเปญดีๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพราะนั้นใครสนใจนะครับลองไปเปิดบัญชีได้ที่ธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับนั่นเอง ธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับออกแคมเปญบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ KKP Savvy นะครับออมง่ายๆไม่มีขั้นต่ำดอกเบี้ยสูงสุดที่ 1.8% ต่อปีนะครับจากธนาคารเกียรตินาคินภัทรเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ออนไลน์นะครับ KKP Savvy นะครับยิ่งฝากยิ่งได้ดอกเบี้ยสูงสุด 1.8% นะครับฝากได้ตั้งแต่บาทแรกจนถึง5ล้านบาทเงื่อนไขไม่จุกจิกนะครับแล้วก็ไม่มีขั้นต่ำและไม่จำกัดจำนวนครั้งในการฝากและการถอนยืดหยุ่นไม่กำหนดระยะเวลาการฝากเงินนะครับเปิดบัญชีออนไลน์นะครับไม่ต้องไปที่ธนาคารทำธุรกรรมสะดวกผ่านแอปพลิเคชัน KKP Mobile นั่นเองนะครับ อัตราดอกเบี้ยของบัญชีเงินฝาก KKP Savvy นะครับถ้าวงเงินน้อยกว่า 10,000 บาทได้อัตราดอกเบี้ย 0.5% ตั้งแต่ 10,000 บาทแต่ไม่เกิน 200,000 บาทได้อัตราดอกเบี้ย 1.5% มากกว่า 200,000 บาทแต่ไม่เกิน 2 ล้านบาทได้อัตราดอกเบี้ย 1.6% มากกว่า 2 ล้านบาทแต่ไม่เกิน 5 ล้านบาทได้อัตราดอกเบี้ย 1.8% ส่วนที่เกินจาก 5 ล้านบาทได้อัตราดอกเบี้ย 0.5% นั่นเองนะครับ เงื่อนไขการเปิดบัญชีนะครับออมทรัพย์ KKP Savvy ออมง่ายๆไม่มีขั้นต่ำ 1. ให้บริการเฉพาะลูกค้าบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์มีบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดและเข้าเงื่อนไขผลิตภัณฑ์ที่ธนาคารกำหนดเท่านั้น 2. ผู้ฝากสามารถขอเปิดบัญชีได้เฉพาะบัญชีที่มีชื่อบุคคลคนเดียวที่เป็นเจ้าของบัญชีและผู้ฝาก1รายเปิดได้1บัญชีเท่านั้นตลอดจนไม่สามารถขอเปิดบัญชีร่วมหรือบัญชีเพื่อบุคคลอื่นๆได้ 3. ผู้ฝากต้องมีอีเมล address เพื่อใช้เป็นช่องทางในการรับฝาก สมุดคู่ฝากนะครับสำหรับใช้ในการทำธุรกรรมทางการเงินและรับรายการเดินบัญชีนะครับ e-statement ทุกสิ้นเดือนนอกจากนี้ต้องสมัครใช้บริการแอป KKP Mobile นะครับเพื่อใช้สำหรับเปิดบัญชีและทำธุรกรรมทางการเงิน 4. ผู้ฝากสามารถเปิดบัญชีได้ด้วยตนเองผ่าน KKP Mobile ตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาและทำการพิสูจน์เพื่อยืนยันตัวตนได้ที่ทุกสาขาของธนาคารเกียรตินาคินภัทรบริการนะครับ NDID นะตู้ AIS Smart นะครับ ตรวจสอบรายละเอียดจุดบริการได้เลยนะครับหรือจะไปดูนะครับที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส ร้าน 7-Eleven ทุกสาขาและจุดยืนยันตัวตนเครื่องกรุงศรีนะครับ ATM และจุดบริการกรุงศรี iConfirm นะครับตรวจสอบรายละเอียดจุดบริการได้เลยนะครับอันนี้ต้องยืนยันตัวบุคคลก่อนนะ เงื่อนไขการฝากการถอนการโอนและสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับ สามารถทำรายการที่เกี่ยวข้องกับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ KKP Savvy ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ 1. ผ่านแอปพลิเคชัน KKP Mobile นะครับเปิดบัญชีนะครับธุรกรรมโอนเงินชำระสินค้าบริการนะครับจากบัญชีนี้ได้ ธุรกรรมอื่นๆที่ธนาคารจัดให้มีขึ้นต่อไป 2. ที่สาขาของธนาคาร ธุรกรรมฝากเงินถอนโอนเงินผ่านบัญชีนะครับสมัครบริการอื่นๆของธนาคารได้ตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดไว้ แต่ไม่สามารถใช้บัญชีนี้เป็นหลักประกันสินเชื่อได้ แล้วก็ที่สาขาสามารถปิดบัญชีได้นะครับ ธุรกรรมอื่นๆที่ธนาคารจะจัดให้มีขึ้น กรณีผู้ฝากจะปิดบัญชีภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันที่เปิดบัญชี ธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียม 50 บาท และตามที่ธนาคารประกาศกำหนดเอาไว้ หากเปิดบัญชีและมียอดเงิน ในบัญชีนะครับเป็นศูนย์ติดต่อกันเกิน 90 วันนับตั้งแต่วันที่เปิดบัญชี ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการปิดบัญชีโดยอัตโนมัตินะครับ โดยธนาคารจะแจ้งให้ผู้ฝากทราบล่วงหน้าก่อนดำเนินการปิดบัญชีนั่นเองนะครับ อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามที่ประกาศที่ธนาคารประกาศเอาไว้นะ ธนาคารออมสินนะครับออกแคมเปญดอกเบี้ยแรงส่งท้ายปีนะครับด้วยแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.94% ต่อปีนะครับฝากเริ่มต้นเพียง 10,000 บาทนะครับเท่านั้นนะก็สามารถที่จะได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับสูงได้เลยนะใครสนใจนะครับสามารถดูรายละเอียดได้ผ่านคลิปนี้ได้เลยนะครับรายละเอียดเงื่อนไขนะครับของแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือนอัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.94% ต่อปี เงื่อนไข 1 นะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทเท่านั้น 2 บุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไปนะครับก็สามารถเปิดบัญชีได้ แล้วก็นิติบุคคลทุกประเภท บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินรับฝากสูงสุดนั่นเองนะครับการคิดอัตราดอกเบี้ยผลตอบแทนอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 1.65 ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 1.94 ต่อปีนะครับ สามารถฝากกันได้เลยนะ เริ่มฝากระยะการฝากนะครับ วันที่ 1 ถึง 30 ธันวาคม 2567 นะครับ ใครสนใจก็สามารถฝากได้เลย บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีณที่จ่ายของอัตราดอกเบี้ยนะครับ เงื่อนไขการถอนครั้งละเท่าใดก็ได้ จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ 5 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกนะครับ ภาษีหน้าที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี นิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับดอกเบี้ยเมื่อฝากครบ 5 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากก็จะได้รับดอกเบี้ยไปเลย โดยดอกเบี้ยจะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้มีการแจ้งความประสงค์เอาไว้ณวันที่เปิดบัญชีเงินฝากประจำตัวนี้นะครับ เพราะนั้นก็รับไปได้ไม่ต้องอายใครนะครับ ตัวนี้เป็นแคมเปญส่งท้ายปี เพราะฉะนั้นมีเดือนเดียวเท่านั้นคือเดือนธันวาคม 2567 นะครับ ใครสนใจนะครับก็ไปฝากกันได้เลยนะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ดอกเบี้ยแรงส่งท้ายปี เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือน